สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้ก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ สี่ร้อย บาทด้วยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นั่นเองนะครับอ่านะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมก็ได้รับบิลเข้ามาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบิลกันเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือเป็นบิลการถอนเงินที่ผมได้รับเข้ามานะครับ สี่ร้อย บาทนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาบ่ายโมงสิบเอ็ด นาทีนะครับผมนะก็เงินเข้ามานะครับก็สำหรับคนที่สนใจในการหาเงินฟรีนะครับก็ลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครสมาชิกแล้วก็วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้กันเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็ให้ทุกคนนะครับกดที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะกดตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ให้เรานะครับคลิกเข้ามาที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็จากนั้นก็มันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับให้เรานะครับ กดตรงนี้เลยนะกดที่คำว่า ดาวน์โหลดแอป Catscene กดที่นี่นะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะมันก็จะมาอยู่ที่ในส่วนของตรงนี้นะครับให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดตอนนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการติดตั้งนะครับผมนะซึ่งผมก็ติดตั้งแล้วนะครับในส่วนนี้เนาะให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับแอปนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ สิบ ล้านครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็มีรีวิวอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น คนนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับในส่วนของแอป Catscene นะครับรีวิวนะครับก็ได้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะครับเต็ม ห้า ดาวด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับก็เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จนะให้เราเปิดเข้ามานะครับตรงนี้ก็คือเป็นแท็กนะครับให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราสนใจแท็กไหนแท็กตรงนี้คือเป็นแท็กในส่วนของบทความนะครับระบบก็จะส่งบทความที่เราสนใจนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนะผมก็เลือกเป็นกีฬาการเงินออกกำลังกายหรือเราจะไม่เลือกอะไรก็ได้เหมือนกันก็ให้เรากดคำว่ายังไม่เลือกตอนนี้นั่นเองนะครับตรงนี้นะ มาถึงตรงนี้นะครับก็เป็นการสรุปการใช้งานนะครับทุกคน สรุปการใช้งานก็คือเป็นการ บอกว่าเราใช้งานแอปนี้เพื่ออะไรนะครับตรงนี้คือเกี่ยวกับข้อกำหนดนะ Catscene เป็นแอปอ่านข่าวนะครับคุณสามารถรับรางวัลได้ด้วยการอ่านบทความดูวิดีโอและทำงานให้เสร็จนะครับ ข้อสองก็คือ Caseen มีสิทธิ์ห้ามผู้ใช้และปฏิเสธการชำระเงินสำหรับผู้ใช้ที่ละเมิดกฎสำหรับรายละเอียดโปรดดูที่ข้อกำหนดนะครับ ก็มาดูที่ข้อกำหนดได้ตรงนี้นะครับอ่าเหล่านี้เนาะ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ Caseen เขาต้องการในส่วนของอีเมล เบอร์โทรศัพท์ของเรา แล้วก็หมายเลขบัญชีโทรศัพท์ของ True Money Wallet นะครับผมนะถ้าเราไม่ให้นะครับ ระบบก็จะไม่สามารถที่จะโอนเงินได้ เพราะว่าเขาจะโอนยังไงอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ให้ช่องทางการโอนเงินนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ฉะนั้นก็เราต้องให้ช่องทางการโอนเงินผ่าน True Money Wallet ให้แก่เขาด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเรายอมรับแล้วนะครับ เราก็กดโอเคไป มาถึงตรงนี้นะครับ เขาก็ขออนุญาตเข้าถึงรูปภาพของเรา ให้เราทำการปฏิเสธก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราไปที่เมนูคำว่าฉันนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกนะครับทุกคน ถ้าหากเพื่อนๆนะครับ อยากสมัครสมาชิกก็ให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ แอปนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับ ฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในส่วนของ Android จะมีชื่อว่า Caseen ในส่วนของ iOS จะมีชื่อว่า BuzzMatch นะครับ B U Z Z M A T C H นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะตรงนี้นะ จากนั้นนะครับให้เราเลือกช่องทางการสมัครสมาชิก จะมีอยู่ สอง ช่องทางก็คือ หนึ่ง Facebook สอง Google นั่นเองนะ เราเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เราสนใจนะครับ ที่เราโอเคที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผม เมื่อเรากดเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะมีในส่วนของชื่อของเรา แล้วก็โลโก้ของเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อโลโก้ได้ด้วยการไปที่เมนูนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนโลโก้หรือรูปภาพของเรานะครับ และถ้าใครจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์ของเราให้มาที่ตรงนี้ อีเมลบัญชีนะครับ หรือจะเปลี่ยนรหัสผ่านก็ตรงนี้นะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งสมัครมาใหม่ๆ คุณจะยังไม่มีคะแนนตรงนี้ จะยังไม่มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้คุณนะครับทำการกดคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รับคะแนนฟรีๆ แปดพัน คะแนนนะครับ แล้วก็ทุกๆ สองพันห้าร้อย คะแนนจะเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผม เมื่อคุณกดเข้าไปแล้วนะครับ ระบบก็จะให้คุณใส่รหัสแนะนำนะครับ รหัสแนะนำตรงนี้คุณจะใส่ของใครก็ได้ ถ้าหากคุณไม่มีของคนอื่น คุณก็สามารถใส่ของอันนี้ได้เลยนะครับ สามแปดสี่เจ็ดหกเก้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ข้างซ้ายมือตรงนี้นะครับ เมื่อคุณใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่ แปดพัน คะแนนนะครับ ในส่วนของวิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้นะครับ ก็ มาที่คำว่าหน้าหลักนะครับ อ่า ตรงนี้ก็กากบาทปิดไป มันเป็น pop-up เด้งเข้ามานะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกข่าวสารนะครับ ผมจะเลือกนะครับข่าวสารใดข่าวสารหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ในส่วนของขอเลือกข่าวสารนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ เขาก็บอกว่า คุณจะได้รับโบนัสเมื่อเหรียญตัวจับเวลาหยุดลงนะ ตรงนี้นะ ซึ่งมันจะมีตัวจับเวลาตรงนี้นะครับผมนะให้เรากดโอเคไป ตัวจับเวลาก็จะโผล่เข้ามาตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเพื่ออ่านต่ออ่าเลื่อนลงมาทุกคน เมื่อเราเลื่อนลงมาเสร็จนะครับ ระบบก็จะเริ่มทำการจับเวลานะครับ ซึ่งถ้ามันจับเวลาแล้วก็หมุนจนครบหนึ่งรอบ เราจะได้รับคะแนนนะครับ คะแนนที่เขาให้มานะครับ เขาก็จะสุ่มให้เรามาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบหก คะแนนด้วยกันนะครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของการอ่านข่าวนะครับ หรืออ่านบทความ งานต่อไปก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับ ก็ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หรือกดเข้าไป ในส่วนของงานก็คือจะมีงานในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับ การเช็คอินรายวันเราจะได้รับรายได้ตรงนี้นะครับ เราก็ดูตรงนี้ได้เลยว่าวันนี้คุณได้รับเหรียญ ห้าสิบ เหรียญจากการเช็คอินวันนี้นะครับ คุณก็กดเช็คอินได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากการเช็คอินแล้วคุณยังสามารถที่จะดูวิดีโอนะครับ จะได้รับ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็งานต่อมาก็คือเป็นการทำแบบทดสอบนะครับ ก็รับสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็หมุนลุ้นโชคนะครับ ก็ได้รับอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ อันนี้สูงสุดนะ ที่เหลือก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ สามารถที่ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาโหลดเล่นกันได้ ซึ่งมันจะมีเงื่อนไขของทางเขาด้วยว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ในส่วนนี้ เหมือนอันนี้คือเราต้องกดอนุญาตแล้วก็ให้สิทธิ์แก่แอปนะครับ เป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ไปเล่นเกม แล้วก็เขาจะจับเวลาว่าเราเล่นเกมไปหนึ่งนาทีเขาจะให้ไปกี่คะแนนในส่วนนั้นเนาะ ในส่วนของสองอันนี้ก็คือเป็นการดาวน์โหลดแอป แล้วก็ทำภารกิจนะครับ สมมตินะครับ เขาให้เราโหลดแอปนะครับที่มีชื่อว่า Evony the King Return นะครับ ก็เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดนะครับจนถึง สี่ star นะครับ ภายในระยะเวลา หกสิบ วันด้วยกันนะครับ ถ้าเราทำได้นะครับ ภายในระยะเวลา หกสิบ วัน เราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น คะแนนนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นโบนัสนะครับ หนึ่งจุดห้า เราจะได้รับเพิ่มเป็น ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ จากเดิมแค่ สามแสนเก้าหมื่น เองนะครับ โอเคทุกคนนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนะครับ สุดท้ายก็คือเป็นการชวนเพื่อนนะครับ ในส่วนของการชวนเพื่อนก็ยังมีให้เราเก็บเหรียญฟรีๆอีกนะครับ สามารถจะมาเก็บได้นะครับ ทุกๆสามชั่วโมงนะ จะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญด้วยกันนะครับ อ่า ก็มารออีกสามชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนสุดท้ายก็คือเป็นในส่วนการเชิญเพื่อนนะครับ ก็กดที่นี่เพื่อเชิญนะครับ แล้วก็คัดลอกข้อความนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คัดลอกรหัสของเราด้วย เพื่อที่ว่าจะส่งให้กับเพื่อนให้เพื่อนใส่รหัสแนะนำของเรานะครับ คะแนนก็จะมีให้เราสามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็อ่านเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะได้รับคะแนนแบบไหน เพื่อนของเราต้องทำยังไง เราถึงจะได้รับคะแนนนะครับ โอเค ทุกคนนะ เมื่อเรามีคะแนนแล้ว เราก็มาถอนเงินนะครับ ตรงนี้เลยนะ ให้เรากดเมนูการถอนเงินนะครับผม ตรงนี้ก็คือเมนูการถอนเงินนะครับ ให้เรามาที่การแลกของฉันนะครับ อันนี้คือประวัติรายได้ที่ผมได้รับมานะครับ อันนี้ด้วยนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับผมนะ ก็คุณนะครับสามารถที่จะไปเล่นแอปนี้ได้นะครับผมนะ ก็สำหรับนะครับวิดีโอนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตามที่ผมบอกนะ สามารถถอนเงินได้ตั้งแต่ True Money Wallet นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย บาท แล้วก็ paypal หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท แล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับ ห้าร้อย บาท จนถึง หนึ่งพัน บาทด้วยกันนะครับ โอเค ทุกคนนะวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ